ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอมอยเซส ไคเซโดเล่นให้ทีมใหญ่คือความฝันของผมไฟฝันของนักฟุตบอลไม่ว่าใครก็อยากก้าวหน้าครับอยากไปสัมผัสกับการเล่นให้กับทีมใหญ่สักครั้งในชีวิตและเมื่อโอกาสมันเข้ามาใกล้ยิ่งกว่าเอื้อมมือคว้านาทีนี้ใจมันอยากจะออกไปโบยบินมอยเซส ไคเซโดกองกลางโคตรเนื้อหอมที่ทีมใหญ่หลายทีมอยากแย่งตัวในซัมเมอร์นี้และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับนี่คือกองกลางชั้นยอดอายุยังน้อยแต่แข็งเกินวัยแจ้งเกิดจากงานสร้างของเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือเก่าของไบรตันต่อยอดขึ้นมาในยุคของกุนซือใหม่โรเบโตเดเซบีเขาเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์บัญชาการเกมกองกลางได้อย่างโดดเด่นหนักแน่นในการปะทะเข้าสกัดตัดเกมอ่านขาดคู่แข่งแล้วเข้าบอลอย่างหวังผลไม่ใช่แค่ทำลายฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่เขายังเติมเกมรุกได้สะเด็ดสะเดาไม่แพ้กันว่ากันว่านี่คืออีกร่างหนึ่งของเอ็นโกโลกองเต้ยังไงอย่างนั้นเขาเป็นข่าวกับทีมใหญ่มาตั้งแต่เดือนมกราคมตอนนั้นมีอาร์เซนอลที่อยากล่าลายเซ็นแต่เจอราคาโกงสุดตัวไปทำให้ต้องถอยรูดครับจนตอนนี้ไปเอาที่แคนไรท์มาแทนแล้วแต่ทีมที่อยากได้ตัวไคเซโดก็ยังไม่หมดครับโดยเฉพาะเชลซีและลิเวอร์พูลที่ต้องการมิดฟิลด์ตัวรับแบบเขามาร่วมทีมฝั่งไบรตันก็รู้ดีว่าการเล่นให้กับทีมใหญ่คือความฝันของเขาไม่ได้คิดจะขวางเอาไว้เพียงแต่ว่าค่าตัวเนี่ยมันต้องสมน้ำสมเนื้อด้วยซึ่งตัวเลขมันสูงถึง100ล้านปอนด์ความฝันของไคเซโดเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานมาตั้งแต่เด็กเขาเกิดที่เมืองซานโตโดมิงโกเมืองทางตอนเหนือที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงกีโตราว3ชั่วโมงฐานะทางบ้านก็ยากจนแถมยังมีพี่น้องถึง10คนทำให้ปากท้องในบ้านที่รอคอยรายได้จากพ่อแม่ก็เยอะตามไปด้วยครับการเป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวใหญ่ขนาดนี้ชีวิตของเขาไม่ได้ง่ายแต่ว่าไคเซโดมีฟุตบอลเขาเล่นฟุตบอลทุกพื้นที่พื้นคอนกรีตพื้นดินพื้นทรายหวังว่าเขาจะพาตัวเองก้าวขึ้นไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของตัวเองและที่บ้านเหมือนอย่างที่ตัวแทนของชาติอันโตนิโอวาเลนเซียที่เล่นให้กับทีมระดับโลกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นความฝันในก้าวแรกของเขาคือการเซ็นสัญญากับทีมใหญ่ในประเทศให้ได้วันหนึ่งที่เขากำลังเล่นฟุตบอลตามถนนเขาได้เจอกับอีบันเกล่าโค้ชของทีมฟุตบอลในชุมชนที่เห็นแววเขาชวนไปเล่นด้วยเด็กทุกคนที่นั่นได้ซ้อมอย่างถูกต้องมากขึ้นแต่ด้วยความเป็นชุมชนยากจนก็ขาดแคลนทุกอย่างครับไม่มีอุปกรณ์ไม่มีชุดไม่มีรองเท้าหรือแม้แต่สนามที่เป็นหลักเป็นแหล่งแต่ด้วยความที่มีแววโค้ชก็ช่วยผลักดันเขาไปสู่อะคาเดมี่ของทีมที่ใหญ่ขึ้นจนวันนี้เขาก็ยังไม่ลืมพระคุณของโค้ชคนนั้นตอนอายุได้13ปีเขาเข้าอะคาเดมี่ของอินดิเพนเดนเต้เดลวัลเล่ทีมใหญ่ที่ใฝ่ฝันและได้เป็นตัวหลักของทีมในอายุแค่18ปีเล่นจริงจังแค่ปีเดียวไบรตันไปเห็นแววก็ซื้อตัวมาด้วยราคา5ล้านปอนด์ก่อนจะปล่อยให้กับเบียร์ช็อตทีมในเบลเยียมยืมตัวไปลับฝีเท้าไปสัมผัสฟุตบอลยุโรปซะก่อนเมื่อเข้มฝีเท้าเต็มมีประสบการณ์ก็เล่นให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกและเพียงแค่ซีซั่นเดียวเขาก็ทำเอาหลายทีมใหญ่ต้องหันมามองความสามารถในการตัดเกมเข้าปะทะบล็อกลูกยิงแย่งบอลอยู่ในระดับแถวหน้าทั้งหมดแม้จะอยู่กับทีมเล็กฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ไบรตันเล่นได้ดีขนาดนี้ นั่นยิ่งทำให้เขาอยากไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่ขึ้น เขาเป็นข่าวกับทีมใหญ่ทุกวัน มีคนไปขุดคุยบทสัมภาษณ์ของเขาเมื่อปี 2020 มาเผยแพร่นะครับ เขาเคยบอกว่าฝันที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกับไอดอลของเขาอันโตนิโอ วาเลนเซีย อดีตกัปตันปีศาจแดงที่ยืนหยัดที่นั่นได้คว้าแชมป์ที่นั่นได้ท่ามกลางซูเปอร์สตาร์ด้วยความทุ่มเท แต่วันนี้ความฝันเขาเปลี่ยนไปแล้วครับคำสัมภาษณ์ล่าสุดเกี่ยวกับทีมที่อยากเล่นให้ มันยิ่งใหญ่กว่านั้น ผมฝันว่าวันหนึ่งจะได้เล่นให้กับเรอัลมาดริดผมกำลังทำผลงานได้ดี แล้วทำไมผมจะฝันที่จะย้ายไปเล่นที่นั่น และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ล่ะ มันคือความฝันที่ยิ่งใหญ่ของผม เดิมทีปีศาจแดงก็ให้ความสนใจเขาครับ แต่ด้วยราคาที่ไบรตันตั้งไว้มันสูงเหลือเกิน ก็ต้องถอยออกมา ขณะที่อีกทีมคือลิเวอร์พูลพวกเขาขาดกองกลางตัวรับเพราะปล่อยฟาบินโญไปซาอุแล้ว แน่นอนมีความเป็นไปได้ที่จะดันให้เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขึ้นมาประจำการจุดนั้นแบบจริงจัง แต่การได้กองกลางตัวรับจริงของตามธรรมชาติมาเนี่ยก็น่าจะช่วยได้เหมือนกัน ตอนนี้ตัวเต็งหลักๆคือเชลซีที่แทบจะไม่เหลือใครในแผงมิดฟิลด์เลยครับ โดยเฉพาะมิดฟิลด์ตัวรับเขาปล่อยเอ็นโกโลกองเต้ออกไป รวมถึงนักเตะคนอื่นๆ ที่มีแต่ขาออกจนคนแซวว่า ตอนนี้เหลือแค่เอนโซ เฟอร์นันเดสคนเดียวที่เล่นได้ ล่าสุดพวกเขาไปเอาดาวรุ่งเลสลี่อูโคชุกวูมาจากแรนก็ไม่รู้ว่าจะฝากฝังได้แค่ไหน แต่ยังไงมันก็ยังไม่พอ ดังนั้นไคเซโดก็ยังเป็นเป้าที่พวกเขาหมายตา แต่สิ่งที่ทั้งสองทีมต้องเผชิญนะครับ คือค่าตัวที่ไบรตันตั้งไว้ 100 ล้าน คือเอาจริง นักเตะยังมีสัญญาถึงปี 2027 ทีมไม่ยอมปล่อยง่ายๆแน่นอน เชลซีมีข่าวกับไคเซโดตั้งแต่ช่วงจะขายเมสันเมาท์ให้กับแมนยูแล้วครับ ว่ากันว่าทีมจะเดินดีลนี้ต่อเลยหลังปล่อยเมาท์ไปแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังไม่คืบหน้า โดยที่หากยิ่งปล่อยเวลานานไปกุนซือใหม่อย่างมาริซิโอ โปเชติโนก็จะทำงานยากขึ้น เพราะกองกลางที่มีที่เอามาปรีซีซั่นมันยังไม่ใช่ชุดที่เขานั้นอยากได้ ฝั่งกุนซือไบรตันเดเซบี้ก็บอกว่าผมจะมีความสุขมาก ถ้าเขาอยู่กับเราต่อไป แต่ถ้าเขาอยากย้ายเราก็จะหาคนมาแทน นั่นหมายความว่าพวกเขาพร้อมแล้วที่จะปล่อยนักเตะไปตามความฝัน มีแต่ฝั่งเชลซีที่อยากได้นั่นแหละครับ จะกล้าจ่ายตามที่พวกเขานั้นเรียกร้องหรือไม่ 80 ล้านยื่นไปแล้ว โดนตีกลับแบบไม่ต้องมองหน้าด้วยซ้ำดังนั้น 100 ล้านเท่านั้นที่พร้อมจะคุย กล้าจ่ายก็มาเอานักเตะไปได้เลย อยู่ที่ท็อดโบลี่นั่นแหละ ว่าเงินในกระเป๋าพร้อมแค่ไหนครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ